ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดและเจ้าของช่องด้วยนะครับ
เมืองชัยภูมิมีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีความโดดเด่นในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ จากวีรกรรมของเจ้าเมืองคนแรก ข้อมูลเกี่ยวกับรายนามเจ้าเมืองทุกพระองค์อย่างครบถ้วน อาจค้นหายาก แต่ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าเมืองคนแรก และช่วงการก่อตั้งเมืองนั้นชัดเจนมาก ประวัติการก่อตั้งเมืองชัยภูมิ ชัยภูมิเป็นเมืองเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา โดยมีฐานะเป็นเมืองขึ้นกับเมืองนครราชสีมา คู่กับเมืองบุรีรัมย์ แต่ต่อมาได้ถูกปล่อยให้เป็นเมืองร้างไปในช่วงหนึ่ง การก่อตั้งเมืองชัยภูมิในสมัยรัตนโกสินทร์ 1. การอพยพ ตั้งถิ่นฐาน ในพ.ศ. 2360 สมัยรัชกาลที่ 2 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นายแลข้าราชการจากสำนักเจ้าอนุวงศ์เมืองเวียงจันทน์ ได้อพยพครอบครัวและบริวารมาตั้งถิ่นฐานที่บ้านหนองน้ำขุ่น หนองอีจาน ในเขตอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาปัจจุบัน พ.ศ. 2362 นายแลย้ายชุมชนมาตั้งใหม่ที่บ้านโนนน้ำอ้อม บ้านชีลอง ห่างจากตัวเมืองชัยภูมิ 6 กิโลเมตร และส่งส่วยผ้าขาวให้เจ้าอนุวงศ์จนได้รับแต่งตั้งเป็นขุนภักดีชุมพล พ.ศ. 2365 ขุนภักดีชุมพลแลย้ายชุมชนอีกครั้ง เนื่องจากที่เดิมกันดารน้ำ มาตั้งใหม่ที่บ้านหลวง ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างหนองปลาเฒ่ากับหนองหลอด เขตอำเภอเมืองชัยภูมิในปัจจุบัน 2. การยกฐานะเป็นเมือง ขุนภักดีชุมพลแลได้เปลี่ยนไปขึ้นตรงต่อเมืองนครราชสีมา และส่งส่วยทองคำถวายแด่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 โดยไม่ขึ้นต่อเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์อีกต่อไป พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้ายกบ้านหลวงขึ้นเป็นเมืองชัยภูมิ เจ้าเมืองชัยภูมิพระองค์แรก พระยาภักดีชุมพลแล เจ้าเมืองคนแรกของเมืองชัยภูมิ คือ ขุนภักดีชุมพลแล ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นพระยาภักดีชุมพล วีรกรรมและความเสียสละ พ.ศ. 2369 เมื่อเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์ก่อการกบฏยกทัพเข้าตีกรุงเทพมหานคร และยึดเมืองนครราชสีมาได้ พระยาภักดีชุมพลแลได้ยกทัพออกไปสมทบกับคุณหญิงโม ท้าวสุรนารี ที่ทุ่งสำริด ช่วยตีทัพเจ้าอนุวงศ์จนแตกพ่ายไป ต่อมากองทัพลาวที่ล่าถอยจากนครราชสีมาได้เข้ายึดเมืองชัยภูมิ และเกลี้ยกล่อมให้พระยาภักดีชุมพลเข้าร่วมเป็นกบฏ แต่ท่านไม่ยอม เจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์จึงเกิดความแค้นสั่งจับตัวพระยาภักดีชุมพลแลมาประหารชีวิต ที่บริเวณใต้ต้นมะขามใหญ่ริมหนองปลาเฒ่า หมายเหตุ พระยาภักดีชุมพลแล ได้รับการยกย่องเป็นเจ้าพ่อพญาแล ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวชัยภูมิมาจนถึงปัจจุบัน รายนามเจ้าเมืองในระยะต่อมา เนื่องจากข้อมูลเกี่ยวกับรายนามเจ้าเมืองชัยภูมิ ทุกๆ พระองค์ที่ได้รับการบันทึกไว้อย่างเป็นทางการ และสมบูรณ์นั้นหาได้ยาก และไม่ครบถ้วนในแหล่งข้อมูลสาธารณะในทันที แต่ประวัติศาสตร์หลังพระยาภักดีชุมพลแล แสดงให้เห็นว่าเมืองชัยภูมิได้ถูกดูแลสืบต่อมาตามระบบการปกครองของสยามในขณะนั้น หลังการสวรรคตของพระยาภักดีชุมพลแล เมืองชัยภูมิยังคงอยู่ภายใต้การปกครองของสยาม โดยมีเจ้าเมืองหรือผู้ว่าราชการปกครองสืบต่อกันมา จนกระทั่งมีการปฏิรูปการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยรวมเมืองต่างๆ เข้าเป็นมณฑล และเปลี่ยนจากเจ้าเมืองเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดในที่สุด ยุคเจ้าเมืองผู้ว่าการ มีการสืบทอดตำแหน่งผู้ปกครองเมืองตามช่วงเวลา แต่รายนามทั้งหมดไม่ปรากฏชัดเจน ยุคปฏิรูป เมืองชัยภูมิได้รับการจัดตั้งเป็นจังหวัดชัยภูมิ ในระบบมณฑลเทศาภิบาล หากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายนามเจ้าเมือง หรือผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิในยุคถัดมาโดยละเอียด สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ หรืออาจจะต้องค้นคว้าจากเอกสารทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่น หรือหอจดหมายเหตุของจังหวัดครับ เมืองชัยภูมิเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์และวัฒนธรรม โดยกลุ่มชาติพันธุ์หลักที่ประกอบกันเป็นประชากรในพื้นที่สามารถแบ่งได้เป็น 3-4 กลุ่มหลักดังนี้ครับ กลุ่มชาติพันธุ์หลักในจังหวัดชัยภูมิ การจัดแบ่งกลุ่มชาติพันธุ์ในชัยภูมิมักอิงตามภาษาและช่วงเวลาการตั้งถิ่นฐาน โดยกลุ่มที่โดดเด่นและมีการกล่าวถึงมากที่สุดมีดังนี้ 1. ยะกูล เนียคูร หรือ ชาวบน ชาวดง ชนเผ่าดั้งเดิม ความเป็นมาถือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิมที่สุดที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา และเพชรบูรณ์ สันนิษฐานว่าสืบเชื้อสายมาจากชาวมอญโบราณสมัยทวารวดี ชื่อเรียก ยะหกุล เนียกุล เป็นภาษาที่พวกเขาใช้เรียกตนเอง โดยยะหรือเนีย แปลว่าคน ส่วนกุล แปลว่าภูเขา รวมกันจึงหมายถึง คนภูเขา หรือ ชาวเขา ชาวบน ชาวดง ละว้า เป็นชื่อที่คนภายนอกใช้เรียก ภาษา พูดภาษายะหกุล ซึ่งเป็นภาษาในตระกูลออสโตรเอเชียติก กลุ่มภาษาย่อยมอญเขมร และถือว่าเป็นภาษาที่ใกล้เคียงกับภาษามอญในจารึกสมัยทวารวดี การตั้งถิ่นฐาน พบหนาแน่นในพื้นที่เชิงเขาและป่า เช่น อำเภอเทพสถิต โดยเฉพาะบ้านไร่ชุมชนผู้ค้นพบทุ่งดอกกระเจียว อำเภอหนองบัวระเหว และอำเภอบ้านเข้า วัฒนธรรมเด่น มีวิถีชีวิตดั้งเดิมที่ผูกพันกับป่าและภูเขา มีการแต่งกายเฉพาะตัว เช่น ผู้หญิงสวมเสื้อพ็อกและนุ่งผ้านุ่ง มีชายผ้าใหญ่ มีเพลงพื้นบ้านที่เรียกว่า ปะเรเร และมีความเชื่อเรื่องผีป่าผีเขา สอง ชาวไทยอีสานลาว ความเป็นมา เป็นประชากรกลุ่มใหญ่ที่สุดของจังหวัดชัยภูมิ เนื่องจากชัยภูมิอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และมีการอพยพของผู้คนจากฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ลาวเวียงจันทน์ เข้ามาตั้งถิ่นฐานอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เช่น การอพยพของพระยาภักดีชุมพล แล ภาษา พูดภาษาลาวอีสาน หรือภาษาอีสาน ซึ่งมีสำเนียงและคำศัพท์ที่คล้ายคลึงกับภาษาลาวเวียงจันทน์ การตั้งถิ่นฐาน พบกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งจังหวัด และเป็นประชากรหลักในทุกอำเภอ วัฒนธรรมเด่น วัฒนธรรมส่วนใหญ่เป็นวัฒนธรรมอีสานทั่วไป เช่น การนับถือพุทธศาสนา ประเพณีฮีต 12 คอง 14 มีดนตรีพื้นบ้านหมอลำ และอาหารอีสานทั่วไป สาม ชาวไทยโคราช ไทเดิ้ง ความเป็นมา เป็นกลุ่มคนที่มีวิถีชีวิตและภาษาเป็นเอกลักษณ์ในเขตพื้นที่รอยต่อระหว่างภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เช่น นครราชสีมา ซึ่งรวมถึงบางพื้นที่ของชัยภูมิด้วย ภาษา พูดภาษาไทยโคราช ไทเดิ้ง ซึ่งเป็นสำเนียงที่ผสมผสานระหว่างภาษาไทยกลางและภาษาอีสาน การตั้งถิ่นฐาน พบในพื้นที่ทางตอนใต้และตะวันตกของจังหวัด ซึ่งมีอาณาเขตติดกับจังหวัดนครราชสีมา โดยเป็นกลุ่มที่อาศัยอยู่ในพื้นที่มาตั้งแต่ดั้งเดิมก่อนการอพยพใหญ่ของกลุ่มลาว วัฒนธรรมเด่น มีเอกลักษณ์ทางภาษาและการร้องเพลงพื้นบ้าน เพลงโคราช สรุป โดยหลักแล้วชาวเมืองชัยภูมิประกอบด้วย 3 กลุ่มชาติพันธุ์ที่โดดเด่น คือ ยะหกุล ชนเผ่าดั้งเดิม ไทยอีสานลาว กลุ่มประชากรหลัก และไทยโคราช ไทเดิ้ง กลุ่มรอยต่อวัฒนธรรม ซึ่งแต่ละกลุ่มมีภาษาและวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อยากให้ฉันค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาษา หรือประเพณีที่โดดเด่นของชนเผ่ายะหกุลหรือไม่ครับ